สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยภาษา Java แล้วก็บันทึกไฟล์ให้เป็น .java นะครับโดยใช้โปรแกรม Notepad พัดๆซึ่งเราจะใช้ความรู้เรื่องของ ยู เอ็ม แอล class ที่เราเรียนมา แล้วก็ใช้โค้ดนะครับที่เราได้แปลงจาก ยู เอ็ม แอล class ตามความเข้าใจของเรานะครับ เราก็จะเขียนเนี่ยชุดคำสั่งพวกนี้นะครับเนี่ยที่เราแปลงไว้แล้วเนี่ยไปไว้ในไฟล์ .java โดยใช้โปรแกรม Notepad นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ก็จะจัดเก็บตัวไฟล์โปรแกรมตัวนี้ไว้ในโฟลเดอร์ที่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า test java โดยเราจะมีวิธีการตั้งชื่อไฟล์ตัวนี้ยังไงก็ไปตามที่สอนเลยนะครับ เราก็จะต้องเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ไป search หาก็ได้ครับ พิมพ์ชื่อโปรแกรมว่า Note พิมพ์ชื่อโปรแกรมว่า Notepad นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ให้ครบทั้งหมดก็ได้นะครับ มันก็จะมีชื่อโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปดูข้างบนนี้นะครับนี่มันจะมีชื่อโปรแกรมว่า Notepad ส่วนตัว Notepad พัดๆตัวนี้เป็นโปรแกรมเสริมนะครับ ที่ครูอยากใช้งานก็คือโปรแกรม Notepad ตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกโปรแกรมที่แบบมันไม่มีเครื่องมือช่วยนะครับ ก็ฝึกให้เราเขียนแบบเพียวๆไปก่อนนะครับอ่ะเราก็คลิกที่โปรแกรม Notepad เลยนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรม Notepad พัดๆนะครับ บริเวณพื้นที่ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะไม่มีเครื่องมืออะไรช่วยทั้งสิ้น แล้วก็ยังไม่มีการตั้งชื่อไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อไฟล์กันก่อนตามคลาสที่เราออกแบบไว้อ่ะเดี๋ยวจะขอย่อนะครับ ขอย่อขนาดหน้าจอมาก่อน เราจะได้เห็นโค้ดที่อยู่ฝั่งขวาด้วยนะครับอ่ะวิธีการในการเขียนโปรแกรมครั้งแรกของแต่ละงานเนี่ย สิ่งที่ครูต้องการให้ทำก็คือให้เราเซฟเซฟงานของเราก่อน โดยใช้วิธีการ save as ชื่อไฟล์ที่เราจะใช้ในการเซฟนะครับ ก็จะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อคลาส ฉะนั้นเราจะตั้งชื่อไฟล์นะครับ ให้มันปรากฏตรงนี้ว่า car ตัว C เป็นตัวใหญ่ตัว A ตัว R เป็นตัวเล็กแบบนี้ เราจะตั้งตามนี้นะครับ เป็นข้อตกลงในการเรียนด้วยกัน เพื่อให้เวลาเราเขียนโปรแกรมแล้วมันจะไม่ error ที่แตกต่างไปจากนี้นะครับ ถ้าเราเขียนไปเรื่อยแล้วเราเข้าใจหลักเกณฑ์การตั้งชื่อไฟล์ ตั้งชื่อคลาสแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แต่เบื้องต้นเอาตามนี้ก่อนเนาะ ฉะนั้นชื่อไฟล์คือ car car ตัวนี้อ่ะวิธีการตั้งไปที่เมนูไฟล์ คลิกเซฟไฟล์ครั้งแรกให้เลือกเป็น Save As นะครับ ย้ำนะครับ เราจะเซฟแบบนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เลือก Save As ครับ คลิก จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปหาตำแหน่งที่เราจะใช้ในการเซฟนะครับ ซึ่งครูจะให้เราหาฝั่งด้านซ้ายก่อนเลือก This พี ซี แล้วก็ไปเลือกได้ดีนะครับในงานของครูเก็บไว้ได้ดีก็เลือกได้ดีนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ test java นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จนะครับ ก็เราจะสร้างนะครับ ไฟล์ของเราไว้ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า test java อ่ะ ต่อไปก็เป็นการตั้งชื่อไฟล์นะครับ ให้มาที่ช่องตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะสองช่องที่เราต้องจัดการกับมันก็คือ file name กับ save as type อ่ะตรง file name นะครับ ลบชื่อเก่าออกให้หมด แล้วตั้งตามที่กำหนดนะครับ ก็คือจะต้องตั้งชื่อไฟล์ให้เหมือนกับชื่อคลาส ตรงนี้พิมพ์ยังไงก็พิมพ์อย่างนั้นไปเลยนะครับ อ่ะ ตัว C เป็นตัวใหญ่ก็ C แล้วตามด้วยตัว A ตัว R ตัวเล็กแบบนี้ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ให้ใส่ส่วนขยายหรือนามสกุลด้วยครับ คือก็คือ .java นะครับ แบบนี้ car java แบบนี้นะครับ หลังจากที่พิมพ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเลือกตรง save as type นะครับคลิกแล้วก็เลือกเป็น all file แบบนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ชื่อให้ตั้งเหมือนกับชื่อคลาสนะครับ แล้วมีนามสกุล .java save as type เลือกเป็น all file เมื่อกี้เราเลือกเป็น all file เนี่ยมันจะมีเพื่อนมันโผล่ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นถ้าการเขียนโปรแกรมช่วงแรกๆของเราจะยังไม่มีไฟล์เยอะนะครับ แต่ถ้าเราเขียนไปประมาณสัปดาห์ แปด เก้า สิบ แล้วเนี่ยมันจะมีไฟล์โปรแกรมเยอะมาก ฉะนั้นการตั้งชื่อให้มันตรงกับคลาสตรงกับชื่อไฟล์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเคเนาะ หลังจากที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดปุ่มบันทึกนะครับ ไฟล์งานครั้งแรกของเรานะครับ ก็คือปุ่ม save อ่ะกดเลยนะครับ save เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับเนี่ยชื่อไฟล์กับชื่อคลาสเนี่ยมันจะเป็นชื่อตัวเดียวกันเป็นแบบนี้เลยนะอ่ะทีนี้ถ้ายังไม่เชื่อนะครับ ก็ลองไปเปิดโฟลเดอร์ที่จัดเก็บงานของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ในไดรฟ์ D โฟลเดอร์ test ขีด java นะครับ ว่ามันมีไฟล์ car java มาหรือยังอ่ะตอนนี้ครูเปิดเข้ามาในไดรฟ์ D แล้วนะครับเนี่ยไดรฟ์ D นะครับโฟลเดอร์ test ขีด java ก็จะเห็นว่ามันจะมีคลาสที่ครูสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ก็คือ car ตรงนี้ นามสกุลเป็น .java source file ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็เพื่อยืนยันว่าเราได้สร้างไฟล์แล้วก็เซฟไฟล์ถูกตำแหน่งตามที่ครูต้องการอ่ะทีนี้กลับมาที่ไฟล์ของเรานะครับ ไฟล์ car นะครับ เราก็จะมาเขียนโค้ดนะครับเนี่ยตามที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เขียนให้เหมือนกันกับตามที่เราออกแบบไว้นะครับ เพราะเราจะทดสอบดูว่าโปรแกรมที่เราเขียนนั้นมันถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ครูก็จะพิมพ์ให้ดูเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ของเราเราเขียนไว้แล้วเราก็พิมพ์ตามเหมือนกัน อ่ะครูจะเริ่มเลยนะครับ keyword แรกก็คือ class นะครับ เป็นตัวเล็กทั้งหมดวรรคนะครับ ตามด้วยชื่อของ class ก็คือ C ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ A R ตัวเล็กนะครับ Enter ลงมาใส่ปีกกาเปิดนะครับ Enter ลงมาครับ แล้วก็ให้ทำการเขาเรียกว่าแท็บเข้าไปนะครับ ถ้าของใครแท็บมันแท็บเข้าไปแล้วมันดูแบบลึกเกินไปก็ใช้วิธีการเคาะเอาก็ได้นะครับ แล้วก็นับจำนวนเอาเนาะ อันนี้ครู มาสอนเนี่ยมันแท็บมันจะอยู่ห่างเกินไปก็ขอ แท็บเอาประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็จะพิมพ์บรรทัดต่อไปตามเลยนะครับ public นะครับ string ตัวเล็กตัวใหญ่ดูดีๆนะครับ ตามที่ออกแบบมาเสร็จแล้วนะครับ attribute หนึ่งตัวต่อไปตัวที่สองนะครับ private float นะครับ price ตัวที่ สอง เสร็จแล้วนะครับ attribute สอง ตัวนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัว method นะครับ มี access modifier คือ protected นะครับ เป็น void แล้วก็ speed นะครับ เติมเครื่องหมายปีกาลงไปนะครับ ยังไม่ต้องมีคำสั่งข้างในก็ปิดปีกาแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นตัว public void นะครับ แล้วก็ slow แบบนี้ เปิดปีกานะครับ แล้วก็ ปิดปีกา อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ มันจะมีปีกาอีกหนึ่งตัวนะครับ enter ลงมาก็จะเป็นปีกาปิดของตัว class ด้วยนะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้นะว่า ปีกาเปิดนะครับ อยู่ระดับตรงนี้ และเวลาที่เราพิมพ์ทุกคำสั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องปิดปีกาให้กับตัว class ด้วยนะครับ ส่วน method แต่ละตัวก็จะมีปีกาเปิดปีกาปิดเป็นของตัวเองนะครับนี่อย่างตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับปีกาเปิดปีกาปิดของตัวเอง attribute ก็ไม่มี โครงสร้างแบบ คล้ายกันกับ method นะเป็นโครงโครงสร้างแบบทั่วไปนะครับ ก็จบที่ semicolon แบบนี้ semicolon แบบนี้ อ่ะโค้ดของเราเนี่ยถือว่าเขียนตามที่เราได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องไปบันทึกนะครับ ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือก Save นะครับ หรือเราจะใช้คีย์ลัดเป็น Ctrl S ก็ได้นะครับ ในการเขียนโค้ดนะครับ หลังจากที่เราตั้งชื่อไฟล์ในครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ต้องมา Save As อีกนะครับ ให้เราเซฟปกติก็พอนะครับ ก็คือกด Save เลย เพราะว่าเวลาเราสร้างไฟล์ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยครูจะให้เซฟแล้วตั้งชื่อแล้วไปเก็บไว้ในตำแหน่งที่ต้องการ พอเราเขียนโปรแกรมในไฟล์ที่เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไป save as นะครับ ให้เราเซฟ ธรรมดาก็พอนะครับ อ่ะโอเค ไฟล์นี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเซฟแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะ นำไปใช้ในการทดสอบโดยการ compile ดูว่าคำสั่งที่เราเขียนนั้นมันถูกต้องหรือเปล่า อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้นะครับในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า test ขีด java ตรงนี้นะครับ จะมีเฉพาะไฟล์ car จะมีเฉพาะไฟล์ car java เท่านั้น จะมีเฉพาะไฟล์ตัวนี้เท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำการ compile นะครับเนี่ย compile ด้วย โปรแกรม cmd ด้วยคำสั่ง javac เสร็จแล้วเนี่ย มันถ้าคำสั่งถูกต้องนะครับ มันจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งที่มีชื่อเดียวกันกับ car นะครับ แต่นามสกุลก็คือ .class โผล่ขึ้นมา เนี่ยมี .class โผล่ขึ้นมา ถ้า compile กับโปรแกรม cmd ผ่านนะครับ ก็จะมีการสร้าง .class ขึ้นมาให้อีกหนึ่งตัว ก็เท่ากับว่าเราจะมีชื่อไฟล์ที่มีชื่อ car เหมือนกันนะครับ แต่นามสกุลไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาเปิดดูนะครับ แต่ตอนนี้ยืนยันว่ามีไฟล์ car ที่เป็น .java นะครับเนี่ยที่เป็นไฟล์ที่เราเขียนอยู่ตรงนี้ แค่นี้นะครับ ยังไม่มี .class อ่ะต่อไปเราจะทำการ compile วิธีการ compile นะครับ ก็ให้เรียกโปรแกรม cmd ขึ้นมานะครับ โดยการกดไปที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็คือปุ่ม Windows กับตัว R อ่ะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรมรันนะครับ ในช่อง Open ให้เราพิมพ์คำสั่งที่มีชื่อว่า cmd นะครับ พิมพ์แค่นี้พอ หลังจากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับ กดเลยครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างของโปรแกรม cmd ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ฉะนั้นของเรามันจะเล็กจะใหญ่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้ครูปรับขนาดของโปรแกรมให้มันเราดูง่ายเวลาที่ครูจะทำแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะครูก็จะอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ต้องทำตอนต่อไปก็คือนะครับ การเช็คตำแหน่งนะครับว่าตอนเนี้ยเราจะเข้าไป compile เนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งของตรงนี้หรือยังนะครับ ไฟล์งานเนี่ยครับเนี่ยไฟล์ car ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ไดรฟ์ D ในโฟลเดอร์ test ขีด java นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องการ ฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งตาม step ที่ครูแนะนำนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย งานเราจะอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็ให้พิมพ์ D แล้วก็ใส่ colon แบบนี้ หลังจากนั้นก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับมาเป็นไดรฟ์ D แบบนี้ แต่งานเราไม่ได้อยู่ที่ไดรฟ์ D อย่างเดียวนะครับ มันอยู่ในโฟลเดอร์ test java ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปในโฟลเดอร์ test ขีด java นะครับ โดยการใช้คำสั่ง cd วรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ให้เหมือนกันทุกตัวนะครับ test ลบ แล้วก็ java แบบนี้ อ่า cd วรรค test java นะครับ cd ใช้สำหรับเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ถ้าพิมพ์ถูกต้องแล้วกด enter เมื่อ enter เสร็จนะครับ เนี่ยมันก็จะปรากฏรายการแสดงนะครับลำดับใหม่ก็คืออยู่ใน D อยู่ในโฟลเดอร์ test java เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะสามารถทำการ compile compile ไฟล์ตัวนี้ได้เลยนะครับเนี่ยชุดคำสั่งที่เราเขียนตรงเนี้ยว่ามันจะถูกหรือผิด อ่ะ เราก็จะมาลอง compile การ compile จะต้องใช้คำสั่ง หนึ่งคำสั่งชื่อว่า java แล้วก็เติม c เข้าไป จะอ่านมันว่า javac หรือ java c ก็ได้นะครับ แล้วก็วรรคนะครับ พอวรรคเสร็จนะครับ ตามด้วยชื่อของไฟล์ที่เราต้องการจะ compile นะครับ อธิบายนิดนึง ในโฟลเดอร์ของเราเนี่ย มันจะมีไฟล์ที่เราต้องการ compile คือไฟล์ car dot java นะครับ ฉะนั้นเราอย่าไป compile test นะครับ ในคลิปนี้ครูจะพาเรา ทดสอบว่าเราจะ compile ไฟล์ที่มีชื่อว่า car ฉะนั้น test ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ถ้างานอื่นๆ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องการ compile ไฟล์ตัวไหนนะครับ เราก็ไปดูชื่อไฟล์ได้ โอเคเนาะ อันนี้เราเน้นที่ car dot java ก่อน ไฟล์มันพิมพ์ยังไงก็พิมพ์ตามอย่างนั้นเลยครับ เป็น C ตัวใหญ่ก็ C ตัวใหญ่ ตัว A ตัว R ตัวเล็กก็แบบนี้ แล้วตามด้วยนามสกุลนะครับ .java เราก็จะได้คำสั่งในการ compile คือ java c หรือ javac และตามด้วยชื่อไฟล์พร้อมกับนามสกุลของมัน ชื่อไฟล์คือ car นามสกุล .java ตรงนี้ อ่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มั่นใจว่าพิมพ์คำสั่งแล้วก็ชื่อไฟล์นามสกุลไฟล์ถูกต้องแล้วก็กด enter หนึ่งครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม กด enter นะครับ สักพักหนึ่งนะ มันก็จะมีการ compile แล้วก็ถ้าโค้ดที่เราเขียนไม่ error เลยนะครับ มันจะไม่ปรากฏคำสั่ง error มาบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ มันจะขึ้นต้นบรรทัดที่เป็นชื่อไดแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์มาแบบนี้เหมือนปกตินะครับ ก็แสดงว่าถ้ามันไม่มี error เนี่ย มันจะมีลักษณะของคำสั่งเป็นแบบนี้ ก็หมายความว่าเราสร้างไฟล์ที่ผ่านการ compile ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปดูตรงไหนนะครับ ก็กลับไปดูที่โฟลเดอร์ของเรานะครับเนี่ยไปดูที่ไดดีโฟลเดอร์ชื่อว่า test ขีด java ตรงนี้นะครับ เมื่อทำการใช้คำสั่ง javac หรือ javac แล้วไม่มี error มันจะมีไฟล์อยู่ตัวหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้ครับ ไฟล์ที่มีชื่อว่านามสกุล .class นะครับเนี่ยก็คือชื่อจะเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อไฟล์ก็คือ car แต่มีนามสกุลที่แตกต่างกันก็คือเป็น .class นะครับ ถ้าใครทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการเขียนคำสั่งแล้วก็ compile ผ่าน ถ้าใครเขียนคำสั่งแล้วมัน error นะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยจะยังไม่มีไฟล์ตัวนี้ให้นะครับ ถ้าเขียนครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ แล้ว error นะครับ มันก็จะมีไฟล์ตัวนี้ให้ แต่ตัวคำสั่งล่าสุดที่เราเขียนมันจะไม่ไปอยู่ในไฟล์ .class นะครับ ฉะนั้นถ้าเราต้องการจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องก็เวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ยก็พยายามเขียนให้ถูกต้องนะครับ เวลา compile มันจะ compile ได้ถูกต้องนะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างของการสาธิตการเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็การ compile ให้พวกเราดูแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองดูเอาไปประยุกต์ใช้กับการเขียนไฟล์อื่นๆ ที่เราจะเจอในสัปดาห์ต่อๆไปดูนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ